ใส่ลงไปเลย นี่เลยนะคะ ส้ม ส้ม โมจินะคะ โมจินะคะ นี่โมจิค่ะ นี่เลย น่าทานมาก ชุบ น่าทานมากเลยค่ะ อร่อย ไอศครีมแซ่บๆ ค่ะ จ้า เที่ยงนี้นะคะ จัดไปเลย ไอศครีม ไอศครีม น้ำอ้อยนะคะทุกคนจ้า อู้ น่าทานมากเลยค่ะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอศครีม กินเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ไอศครีม น่าทานมากเห็นไหม เรียบร้อยแล้ว โอ้ย หวานเย็นชื่นใจ อร่อย โรยด้วยนะ น้ำอ้อยนะเมื่อกี้นะ น้ำอ้อยทุกคนจะหอมน้ำอ้อยมากๆ เลย อร่อยค่ะ หนุบๆ มีส้มด้วยนะคะทุกคน เนี่ยลูกบิวว่า ข้าวเหนียวอร่อย เมื่อเช้ามูนข้าวเหนียว ทานอร่อยชื่นใจ แซ่บแซ่บทุกคนค่ะ มีโมจิด้วยนะคะ อันนี้ถั่วดำ อร่อยมากๆ นี่เลย ถั่วแดงถั่วดำ ขอบคุณที่รับชมคลิปของยายจนจบนะคะ เดี๋ยวกินต่อค่ะ